สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดหัวใจกดไลค์ให้แอดหมอนหน่อยนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาแจกแนวทางฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ฮานอยไม่เข้าสักรอบนะคะ เดี๋ยวขอแก้มือฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ ขอแก้มือฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ฮานอยไม่มานะคะ หลุดนะคะ ขอแก้มือฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็กดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยจ้า กดไลค์กดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาแจกแนวทางฮานอยของวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดูประจำสวัสดีค่ะ คุณรจนานะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาแจกแนวทางฮานอยของวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ฮานอยนะคะไม่มานะคะ กราบขออภัยทุกคนทุกท่านนะคะ เสียดายมาแต่รูด61นะคะ61นะคะ เข้ารูดอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวมาแจกแนวทางฮานอยวันที่ 27 วันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวแจกฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้แอดหมอนนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาแจกฮานอยวันที่ 27 ตุลานะคะ ใครยังไม่ได้รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยแอดหมอนแจกให้แล้วนะคะ หน้าช่อง YouTube นะคะ หรือใครจะดูอีกทีนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ งวดนี้เน้น 64 นะคะ เน้น 64 นะคะ รัฐบาลไทยแอดหมอนเน้น 64 นะคะ งวดนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้หน่อยนะคะ แชร์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาแจกฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมาแจกฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยนะคะ หรือใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามช่องไว้นะคะแอดหมอนจะแจกแนวทางให้ทุกวันนะคะ เดี๋ยวมาแจกแนวทางฮานอยวันพรุ่งนี้วันที่ 27 นะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยนะคะ เดี๋ยวแจกแนวทางฮานอยวันพรุ่งนี้วันที่ 27 นะคะ หรือใครพลาดไลฟ์สดของแอดหมอนนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ไว้นะคะแอดหมอนจะแจกแนวทางให้ทุกวันนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ สู้ต่อค่ะ พรุ่งนี้เฮงเฮงขอให้เฮงเฮงปังปังทุกท่านค่ะ ขอแก้มือวันพรุ่งนี้วันที่ 27 นะคะฮานอยนะคะ มั่นใจนะคะ พรุ่งนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดหมอนจะลงให้นะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แอดหมอนพารวยไว้นะคะ เดี๋ยวแอดหมอนแจกแนวทางลาวพัฒนาให้วันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวแจกแนวทางฮานอยก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจ ขอกดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยนะคะหนึ่งใจ เท่ากับหนึ่งกำลังใจของแอดหมอนนะคะ สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ ขอฟันที่เลข6นะคะ เน้น64ตัวเดียวนะคะแอดหมอนรัก64นะคะ งวดนี้นะคะ ทุกคนพร้อมแล้วยังคะ เดี๋ยวให้ดูแนวทางฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ ใครอยากได้พิมพ์คำว่าอยากได้มาหน่อยค่ะ เดี๋ยวให้ดูแนวทางฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ ฮานอยพรุ่งนี้วันที่27นะคะ อยากได้ครับ ค่ะ อันนี้แนวทางฮานอยนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ ใครเล่นวินวินเข้านะคะ วันนี้เข้า07นะคะ ตัววินนะคะ ฮานอยวันที่27นะคะรูด7ยาวๆไปเลยค่ะ รอบพิเศษปกติ VIP รูดได้หมดนะคะ ตัวรูดแอดหมอนชอบมานะคะ ตัวเจาะก็มาบ่อยนะคะ บางทีตัวเจาะมา3รอบติดนะคะ ชุดเจาะน้อยนะคะล่าได้ล่า3รอบนะคะ รอบละ5บาทนะคะ5บาท3รอบก็300นะคะ แต่ถ้าถูก2รอบ3รอบกำไรก็ได้แล้วนะคะ ตัวเจาะนะคะ เน้นกลับนะคะกลับบนล่าง5บาทก็100นะคะ ตัวละ5บาทนะคะ ตามได้3รอบนะคะ หรือใครจะเล่น2บาท3บาทก็ได้นะคะ เน้นตัวเจาะมานะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอดหมอนไว้นะคะ แอดหมอนจะแจกแนวทางให้ตลอดนะคะ อยากได้แนวทางแม่นๆ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะแอดหมอนมีสูตรคำนวณนะคะ แต่เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ บางวันก็เข้า บางวันก็หลุดนะคะ เล่นอย่างมีสตินะคะ แต่แอดหมอนให้แนวทางตลอดนะคะ ให้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านจ้า ตอนนี้กำลังไลฟ์แจกแนวทางฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 27 ตุลานะคะ ส่วนลาวพัฒนาวันพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดหมอนลงให้ตอนเช้านะคะ พอดียังไม่ได้คิดสูตรนะคะ เดี๋ยวลาวพัฒนาแอดหมอนคิดสูตรก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลงให้นะคะ มาแจกแนวทางฮานอยก่อนนะคะ ใครไม่อยากพลาดแนวทางลาวพัฒนาอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แอดหมอนไว้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลงให้นะคะ มาลงแนวทางฮานอยก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยนะคะ มาแจกแนวทางฮานอยนะคะ มาแจกแนวทางฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 27 ตุลานะคะฮานอยของแอดหมอนนะคะ ตามได้ 3 รอบนะคะ รอบพิเศษปกติ VIP เน้น ออกอะไรรอบพิเศษ VIP ตาม 3 ตัวไอ้4ตัว 5 ตัวนี้เลยค่ะ ตามได้เลยนะคะ 71 75 76 78 79 นะคะ ตามไปเลยนะคะ 3 รอบนะคะ พิเศษปกติ VIP นะคะ หรือใครชอบรูดก็รูด 7 ไปเลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ แนวทางฮานอยวันที่ 27 นะคะ 78นะคะ ขอเน้นตัวนะคะ เน้นที่78นะคะ เน้นให้นะคะ78นะคะ ขอเน้นที่78นะคะฮานอยพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้กำลังไลฟ์แจกแนวทางฮานอยนะคะ เข้ามาแล้วก็กดหัวใจกดไลค์ให้แอดหมอนหน่อยนะคะ เดี๋ยวแนวทางลาวพัฒนานะคะ จะแจกให้พรุ่งนี้เช้านะคะ แอดหมอนจะไลฟ์ไม่นานนะคะ เดี๋ยวจะจบไลฟ์แล้วนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยนะคะ มาแจกแนวทางฮานอยวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนใครอยากได้แนวทางลาวพัฒนาเดี๋ยวแอดหมอนทำคลิปลงให้ตอนเช้านะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดหัวใจกดไลค์ให้แอดหมอนหน่อยนะคะ มาแจกแนวทางฮานอยวันที่ 27 ตุลานะคะ ส่วนลาวพัฒนาเดี๋ยวจะทำคลิปลงให้พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีท่านผู้ชมจ้า สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดหัวใจให้แอดหมอนหน่อยนะคะ มาแจกแนวทางฮานอยนะคะ เดี๋ยวแอดหมอนจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังไลฟ์แจกแนวทางฮานอยวันที่ 27 ตุลานะคะ ส่วนแนวทางลาวพัฒนาเดี๋ยวแอดหมอนจะทำคลิปลงให้ตอนเช้านะคะ แนวทางลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะแอดหมอนจะแจกแนวทางลาวพัฒนาฮานอยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวแนวทางลาวพัฒนาพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดหมอนจะทำคลิปลงให้ตอนเช้านะคะ ใครชอบแนวทางรักแนวทางนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แอดหมอนพารวยนะคะ ถ้าชอบแนวทางก็กดติดตามไว้นะคะแอดหมอนจะแจกแนวทางให้ตลอดนะคะ ส่วนแนวทางฮานอยจะแจกให้ทุกวันนะคะ2 ทุ่มนะคะ จะมาไลฟ์สดแจกแนวทางฮานอยของวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะแอดหมอนมาไลฟ์แจกแนวทางฮานอยนะคะ เดี๋ยวลาวพัฒนาจะลงคลิปให้วันพรุ่งนี้เช้านะคะลาวพัฒนานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม การไลฟ์สดของแอดหมอนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดของแอดหมอนนะคะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ ถ้าใครรักแนวทางชอบแนวทางอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แอดหมอนไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ